ห่างแล้วอ่ะ มันห่างแล้วเนี่ย ตัวเก๋ๆดูเนี่ย
สายหลุดมือ
น้องถอยมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พากันโดนใส่มาเกต
มาเก็ตแบมือ แบ
กินเอา
อ้าวแล้ว
โยนเลย
เฮ้ยน้ำฝั่งนี้ใสมากเลย
เห็นไหม มีลูกปลานิลอยู่ตัวนึง ปลานิลตัวละบาท อ้าว โยนไม่ลงถัง อ่ะเดี๋ยวกูจะไปช้อนตรงนู้นละเยอะแน่นอน
อันนี้มันซูมได้ไหม ซูมได้เลย
โดดกันดึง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 
เหมือนลูกคอกมันเยอะเนาะ โอ้
ว้าว สี่ เจ็บไป ต่อย ต่อยแม่ ที่เปะ
โอ้โหนี่ไงตัวใหญ่
ต่อ โอ้โห ที่ไม่เจอเดี๋ยวปุ๊บตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเจ ตุ๊ดเจ
ต้องนิ่งๆนะแล้วก็ปิด
ตุ๊ดเจ มาตุ๊ดเจ กดคนเลย
อืมอืม
มดที่กูตักมา
ปลาโดดออก อันนั้นตักไม่ได้นะ
ไม่รู้จะปิวแล้วแค่
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆมาดูมาเก็ตจับปลา
เอาไว้ที่ไว้ก่อนนะ
ฮะ
โอ้พี่บดเนี่ยนะเดี๋ยวเอาไปกั้นหัวนูนะแล้วไล่นะ ปลาช่อนปลาคอก
อืม แต่แต่ดังโน้นมันไอ้นี่เยอะนะ
นั่งเยอะ
สว่างมันเยอะขยะ
เราไม่ต้องไล่ขยะดิเราไล่แต่ตัวปลาดิ
เกตเกตเกตวันนี้ทำไมเกตไม่ไปเรียนอ่ะ
อะ
ถามดีๆมันไม่ตอบ
อะไรวะ
เรียกคนมาเหมาบ่อเลยบ่อเนี้ย
มันหนาวใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนที่เขาทำคลิปกันเนาะที่เขาเหมาบ่อ
ช่อน
หมาว่าปลาทรงปลาซิวมันเอาหมดเลย
อุ้ย กูใส่ไปปุ๊บโดด
อืม เดี๋ยวก็โดดอีก เอาขึ้นไหม
ตอมติดหรือยังวะเนี่ยเครื่องอ่ะ
เรียก เฟื่องมึงน้ำไหมนะ
เอาเลย
เฮ้ย วันนี้มันจะเฟื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันวันนี้จะจะมา
จะมาทำอะไรครับ
จับปลาครับ
โอเคครับ
เฟื่องไป เย้ ซีมี
ตักปลาครับ ตักปลา
จับปลา คือล้างเลย
เฮ้ยนี่ไงโดด
มึงซื้อมาสองกะลอน วางเว้ย
ฮะ
ตังมาบ้าง
มี มีเนี่ยคาดเอวมา
ไม่มีตัวอะไรเข้ามาเลยพี่บอล
อืม
แสดงไม่ออก
ลองค่อยๆเข็นไปดิ
ซึ่งดูนะ
เนี่ย เดี๋ยวดูคุณเลี้ยงจะจับได้ไหม อุ้ยนี่ไงมันกระโดดออกอุ้ย
ดูเจเฟียงนะ
มันได้ได้ได้
วิว
โอ้โหย ถอยมาเร็วดูดู
ว้าว
ไอ้เหี้ย
ระวังไม้อันนั้นมันแทงนะไม้อันนั้นอะ เนี่ยหมอเกดดูนะปลามันกระโดดนะ ปั๊บ สวิงอันใหญ่
อืม ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บบอกเลย ปั๊บ ปั๊บบอกเลยปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ลงไป ลงไป
เลี้ยงคุณจะมาคุณจะมาจับปลาหรือมาดูดน้ำนะครับ
ดูดน้ำ อันนี้ลงมาตักเฉยๆ
อะไรนะ
มาตักเฉยๆ ตักปลา
ที่ไหน ไม่ดู ไม่ดูดิ
โอ้ย
ใหญ่มาก
คืออะไรลูก
เออหอยอะที่ลงน้ำไม่น้ำแม่
อืม
แม่ดูนะ หันมาตรงนี้ดูวิว
อืม อืม
ปิงเลือกาเลย
ไปไปดูกรงนี้ตรงนู้นมีปลาไหม
ปิงเลือกา ไม่มีอ่ะปิงเลือกาจุ๊จุ๊จุ๊ไปนู่นเลย ตู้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 ลงน้ำไปเลยนะหอย ตรงนี้เลย
เอากุ้งทอดมา
เฟียกสิบเอ็ดไม่ได้หรอ
อะไรกุ้ง
อะไรอ่ะ
มีกุ้งด้วยเหรอ
มีใครอีกกูส่งสิบเอ็ด
ไหน
เฟียกสิบเอ็ด
เฮ้ย นี่ไงฮะ
กูสิบเอ็ดไม่ได้หรอ ไม่สอง
มันคุ้มเลย เอาไป
อะไรอะ
ปลานิลอ้วนนะเนี่ยเอาจริง
กุ้ง เฮ้ยกุ้งน่ารัก
ฮะ
อืม
กินได้ปะ
อืมแค่
ไหนอะ
ให้มึงรับไปได้ไหมอ่ะ โอ้ยกระโดด ไม่ขยับ
อ่ะน้องเนี่ย
มันไม่ขยับมันตายแล้ว
น้องถือดิ ถือ
ว่าปลานิลเยอะ
แม่มันตายแล้ว
ถือเดี๋ยวถือนวดถือนวดถือมันถือนวดดิโอ้ยอย่า
โอ๊ย
<laughs>
มันนี่มันนี่กลัว
ถือ ถือได้ไม่กลัว
ดูดิมันตายแล้ว
มันดิ้นอีกอ่ะ อ่ะถืออ่ะเดี๋ยวตายยัง
เฮ้ยกลัว
ไม่กลัวมา
เฮ้ยจะเอาไว้
เอาเร็วๆ
เอ๊ะ
สายก็เยอะ
เออดูดิก็กลัว
ดิ้นเปล่านั้นอ่ะ ให้แม่ดูดิ
เจ๊เจ๊
ดิ้นเปล่า
รีบ
อันนี้ถืออันนี้ก่อน
เฮ้ยเอ้ยกลัว อะไรกันแล้ว
ทำไมมีกุ้งด้วยวะ กุ้งอันนี้ที่เขาเอาไปยำใช่ปะ
โอ้
อืม
โอ้ จีสิ
ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่จีอุ้ย
มันตายแล้ว
ตัวนี้มัน
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยนี่มันกระดึกกระดึกนี่ไงอุ้ย
อู้
อุ้ย โอเคจับได้ไง
เอ้ย เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ อ้า
<laughs>
กลัว ไม่กลัว กลัว กลัวกลัว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่เอากลัว
ไปไหนแล้วเนี่ย
กลัว
เดินหัว
กลัว กลัว เอ้ย
ทำดี
กลัว กลัวมากกลัวกลัว
เฟียงโดนหัวแผล
กลัว ชี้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 ดานะนะนะตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ไหนกุ้งไปไหนแล้วเมื่อกี้ดูดินั่นไงมันไปกระดิดเด้งๆแล้วนั่นไง
ตุ๊ด อืม
ไหน แม่เพียงโดนหัว
กลัว
ไหนมันตายหมดแล้วมั้ง ไหน
อืมเอ๊ะ
ลองดู
กลัวกลัวอีกแล้ว เจ๊ทำไม
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
ด้วยความที่อันมันใหญ่
มันใหญ่มันจะเกะกะไปไหม มันยาวไง เผื่อเขาแบบว่ายืนไกลๆก็จ้วงได้อะมึง
พอไอ้นี่ ทำตักปลาไอ้นี่เขา ปลา
ใช้ดีไม่ใช่ไม้แม่งเขาหักอีกอะต้องล้างทำความสะอาดให้เขานะ โอ้นี่ไง ไง
ไม่กลัวปู
นั่งลงดินั่งตรงนี้แหละ
ไปกันไปกัน
อืม มันคือห้อยนะ
ไปกันชิ ไปกัน
เมื่อกี้เฟี้ยงกุ้งโดนหัวร้องเลย
ไป
ฮะ
เฟียงไปนู่น
ไอเลี้ยงมันไป
อ่ะอ่ะ อ้า
เขาใส่อยู่ในน้ำ
อ้าอ้า
เขาใส่แล้วอยู่ในน้ำ
แล้วเขาบอกก่อนนี้ว่าใช้ไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาเคสดูดู
แล้วของเขาเองนะ
มีปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนหรือเปล่า ปลานิลปลานิล กี่ตัวนับดิ
สอง
เอาเอากุ้งไปเนี่ยเอากุ้งป่ะ
สาม ไม่เอากลัวกลัว
เข้าลำบากเลยพี่ว่า มันต้องค่อยๆถกค่อยๆถก ไม่ใช่ที่เป็นนะ
มันยาวมันยาวแล้วมันใหญ่ไงมึง
พี่กระบูบู กัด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  เออ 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 ตัวตัว วายวายวาย
ไปอากงดีกว่าไป
วาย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 
ไปซาเล้งอากงดีกว่าไปไปไปด้วยไปไป
วายวาย วายวาย เราให้ใครขับรถได้อ่ะ
ได้ต้องขับไว้นี่ เดี๋ยวไปดูจับปลาเดินดีๆดีๆจะร่วงเร็วๆถอยเข้ามา
ไม่ไป คุณจะไปกับแม่อ่ะ
ไปทีแม่เข้าไป อุ้ยนี่ไงมันยังมีปลาอยู่อีกนี่นะ
กินเลย
มันมีอีกนะเว้ยเนาะเยอะเหมือนกันนะเว้ยมันไหลมาแล้ววะ
เอออยู่ในนี้แหละ
ลงไปด้วย
พี่ว่าเทก่อนกันเลยก็ได้ เบื่อแล้ววะ
ไปไปนู้นเถอะไปนู้นไหม
แม่มันตักมันไม่ได้เยอะเท่าที่ควรอะ
นี่ไงเต็มป่องเลยไปเดี๋ยวตามไปดู
อะไร
แม่เฟี้ยงกุ้งกระเด็นขึ้นหัวเลยเหรอ อ่ะน้องปล่อยแม่ก่อนไปดูตักตักปลาข้ามสวน ก็ตักข้ามมาฝั่งนี้ไง สวนมะนาว อ่ะมาเก็ตดู
เอาไปต้มมา
วาย
โอ้นี่ไงอุ้ย
วาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ให้มันดึงอยู่นู่น
อุ้ย
อ้าวมันจะค่ะ
นี่ไงมันก็ไป
จะ ทำไมตัว
ว่ายแล้วเดี๋ยวปลาช่อนเยอะเลยดูดิ
ทำไมมันกลาย ทำไมมันกลายเป็นตัวเล็กแล้วอ่ะ
โอ้ย เอาไปใส่เลย
เออกลายเป็นตัวเล็กแล้วนะ
อ้าว
นี่ตัวเบลเลอร์เลยมันกลายเป็นตัวเล็กอะ
มีมีตัวใหญ่เนี่ยมดนั่นเป็นเป็นคอกๆเลยไหม เนาะ
เป็นตัวเล็กใช่ เป็นตัวเล็ก
โอเคอ่ะ
ไป
โอเคไหมจับปลา
ยังเป็นตัวใหญ่อยู่เลยตัว
อ่ะโอเคเจ้าปลา
ตัวเล็กไม่มีไหม
ล้าง
อ่ะ อันนี้
บ้าน
อันนี้กดไลฟ์สดในใน YouTube ได้ด้วยนะเว้ย แต่เดี๋ยวมันบันทึกคลิป
อ่ะโอเคใช่มือ
อ่ะอ่ะแบ
เฮ้ยกลัว มาสิมาโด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 
ปลาช่อน
เอาเร็วอ่ะ
ไม่คิดจะโดนน้องน้อง
จะปลาวางวางยังก็จะปลาเลย
เขาทำไมเขา
ไม่กล้า
เวลาลงน้ำแต่ทำไมมันมันตัวเล็กแล้วเวลาเอาลงน้ำน้องมันตัวเล็ก
เอ็งเอารถเอารถเอารถขึ้นขึ้นหน้า วางมึงมีตังค์ติดมาใช่ไหม
เด้ง
เอานี้รถที่ขึ้นหน้าไป
ไปไปกับกงดีกว่ามาเกะกระโดดขึ้นรถ
น้ำกันเร็ว
กลับบ้านเหรอ
ไป
ยัง
ไปไหนอ่ะ
ยังไม่ได้ดูดน้ำเลยเนี่ยเอารถไปแล้วเลยไปซื้อซื้อน้ำมันร้านพี่สี่
อืม
แม่ขึ้นมา
ขอนั่งไว้ดิ อย่าไปหน่อย
ได้
อย่าอย่า
อย่าไปหน่อย
อย่าอย่าอย่าทำนั้นเบาๆเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ชาร์จ
แรกเลยนะคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
อย่าไปหน่อย อย่าไปหน่อย
ระหว่างปลาดูดน้ำอ่ะเอามาตั้งกั้นที่ตรงท่อตรงนั้นอ่ะแล้วปลามันก็จะไหลเข้ามาเต็มไปหมด
อ้าว
กูก็ดูตลอดเลย
ไปมาเกะนั่งซาเล้ง
เอาเอาเองเอารถเนี่ยไปไปออกหน้าไปเดี๋ยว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 พอวางแล้วมันออกไม่ได้ขึ้นหน้าไม่ได้ เดี๋ยวกูรอตรงนั้นนะ
เดี๋ยวไปจับปลาต่อนะ โอเคปะ
เชเก้า
อ่ะบอก
แล้ว
ถ่ายบันทึก
กลับบ้านแล้ว
ส่งมา
ไปซาเล้ง
อ่ะ ของมึงอ่ะจริงๆตรงห้าไร่นั้นต้องดูดให้แห้งแล้วนะลดลงได้แล้วนะ
ลดลงได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดต้องให้แห้งก่อน
แล้วไอ้กุ้ยเรียกคนอื่นอ่ะ
ฮะ
ไอ้ต่างก็เมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวถ้าไม่ทันก็เรียกคนอื่น
พ่อดีๆนะ
ไม่ทันเรียกใครนะ เราไม่ทันอะ
อยู่แล้วกูจะลบตรงไหนวะมันไม่มา
ใครไม่ทันปะปะขับไปเถอะ
ไม่ได้ไปลงตรงนี้เอง
นี่ไงหัวมุมเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวขับกลับมาก็ได้
ไม่ใช่ จะให้รถคันนั้นมันออกแล้วก็เอาลง
เพราะว่าถ่ายคลิปง่ายๆเนี่ยถ่ายเป็นชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยป๋าเนี่ยอันนี้คือถ่ายแบบบันทึกใน
เออ
YouTube ลง YouTube นะ
คนชอบดูคนชอบดูนะ
อันเนี้ย ชาวสวนนะ
อะไรนะ
ชาวสวนไงเป็นอย่างเงี้ย
นะคะ
ครับลูก
ใส่รูปมันเป็น
อ่าได้ถ่ายมาเก็บมาเอ๊ะมาเก็บกำลังมาเก็บกำลังไปไหนบอกเพื่อนนี้กำลังจะไปจับปลานะ
จะไปจับปลาแล้วก็ไป ไปที่ไดโนเสาร์ด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูมาเก็ตจับปลานะมีปลาตัวใหญ่
แล้วก็มันก็ไปไดโนเสาร์ด้วยนะ
ได้
เอาแม่พาไปเลยเหรอไม่ต้องใส่ชุดหรอ
ได้
จะดีหรอ
ที่ยังไม่ได้เบิก
มองเห็นเหรอ
ไปดูดิ โอ้ ไปดูดิ
อืมกงขับดีไหม
เตอร์
กงขับตีนกาเปล่า
คงคงขับดีเลยไอ้บอสขับดี
เดี๋ยวไปจับปลาตรงนี้ต่อ
ทำไม่ได้
เนี่ยเออตรงนี้ก็หลบได้
ใครขับไม่ดี
บอส
แล้วโกงอ่ะ
คดี
ลงมา
ก็ทำไม
ลงมาดูกันเลย
ทำไม
ไปจับปลาตรงนี้ เดี๋ยวไปจับปลาตรงนู้น
มันถืออะไรมึงดูเลยเองดูเองดูถ้าเองไงนั่นดำไหมนะ
ฮะ
เองดูมะนาวดำไหมเนี่ย
ดำ
ดำดำนะชุดนี้ดำดี
ลงมา
หืม
ลงมาต้นไม้
เนี่ยไอ้กวางเลือดเชื้อมันลอยอยู่แต่มันเสือกเป็นนะมึงรู้ไหมเนี่ย เนี่ย
ยืนต้องลงมา
ดึงมันลงมา
มันเหมือนต้นไทรต้นไทรอะเหรอ
เป็นไหม ไม่รู้แม่มันลอยกินอากาศอยู่เนี่ย
รากเต็มต้นไม้เลย
เอ้ยอย่าไปเจอแล้ว
อะเดียเนี่ยน้องอะเนี่ย อืม เร็วสอง
โอ๊ย
เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวขับรถไปซื้อน้ำมันเอง
ว้าว ไม่ทำดี
เป็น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 
ค่อยมาถ่ายใหม่เดี๋ยวไปจับปลา ใส่กะลอนเนาะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอา ไม่ต้อง
เอากระป๋องมาเดี๋ยวตัดบางช้อนคอกอ่ะ
เอาอ่ะขึ้นมาดิขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เอากระป๋อง
เอาตรงไหนที่ลึกอะตรงไหนที่ลึก
อือ
ร้อน
น้องยืนก่อนน้องยืนตรงนี้น้องยืนตรงนี้
เดี๋ยวร้อนโดนแล้ว
จะ
เออ
ยืนจับ
ทำไมอ่ะ
ยืนเฉยๆเนี่ยอ่ะ
เออ ไม่ต้องไปไกล
จับเตี้ยๆมองจับดีๆนะ
ตรงไหนที่ลึกอะเฮ้ย
ไม่รู้ว่าลึกไม่ลึกอะพะ
เอาล้ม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 อะล้มล้มละ
ไอ้ที่ตักมันจะลงได้ปะวะ
ตักเหี้ยอะไรตักมาแล้ว
<laughs> ว่าง มันมันของมันดีกว่ามันไม่ยอมมานะ
เฮ้ยต้องไปจับแม่
มาเดี๋ยวกูจะไปจับปลาเออเออมาเข้ามา
อย่างแรกมันจะไม่ยอมมาหรอก
โอ้โห แม่โอ้โห
กูอะต้องกูอะต้องอย่างเงี้ย ปั่นมือหนึ่งขับมือหนึ่งแล้วก็ฉีดยาก็ย่ามือหนึ่งคิดดู
อืมขับได้ไหม ได้
สบายมาก เรื่องขี้ๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว
เขาจะหาคนซื้อมะพร้าวแกงไหม
อืม อืมจีชา
ฮะ เอาเด้อ
แวกอ่ะ
เอาทางมะพร้าวก่อนเดี๋ยวเพื่อน
งั้นเดี๋ยวของลงเขาวิ่งไปซื้อน้ำมันเลย
เออของลงก่อน
ไม่เก็บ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 น้ำมัน
น้ำมันยังไม่ต้องก็ได้มันจะติดหรือเปล่ายังไม่รู้
อ่ะงั้นก็รอก่อน
ปล่อยเองปล่อยปล่อยปล่อยมา
รถเมื่อไหร่หรอวะรถเมื่อไหร่นะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เด็กช่วยดิ
นี่
ไหนวะพ่อปลาช่อนมันไปอยู่ไหนวะ มันมีสองพ่อ
เมื่อกี้ตอนมึงตักมาคนดูไปเป็นสิบขึ้นเลยนะมึง
มึงไง
คนเข้ามาในสดใน YouTube เนี่ยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็บันทึกคลิปกูไม่ต้องไปตัดต่อเลยเหมือนแบบเรียวๆเลยอะ
เออลากทางมะพร้าวออก ลูกมะพร้าวจริงๆเมื่อกี้ไม่ได้หยิบเหลี่ยมมา
เดี๋ยววันที่ยี่
กูเลี้ยงสับมะพร้าวเต็มเปล่า
เปลี่ยนไปตัดมะพร้าววันที่ เฮ้ยโทรบอกกิ่มก่อน
กูเลี้ยงสับมะพร้าวไว้เปล่า
ยี่สิบสามยี่สิบสองไปงาน
ฟังดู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 ดิลูกกบลูกกบ
ไหน
ดูดิเห็นปะ
ไหนชี้ไหนลูกกบ
ถุงลูกกบ
ไหนวะไหนกูมองก่อน
นั่นน่ะ เห็นป่ะถุง
เอามาดู
เป็นถุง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 แล้วนะ
ไหน
เดี๋ยวมองไม่เห็น
ไอ้สี่ไอ้ใช่เหรอ
เออใช่
ขาวๆเนี่ยนะ
เดี๋ยวมองเห็นขาวๆ
เออ อ้าว
มันไม่มี
อ๋อมันมีปองมาเลย
เอาเข่งเอาเข่งมา
เพลงอยู่นู้น
เห็นไหมลูก
ใช่ที่ดูมันมีทุกอย่างเปิดปิด
เฮ้ยแต่ ซื้อมายังไม่เคยลอง
นี่ไงมันมี อยู่ในนี้
หนึ่งสอง
เห็นปะ
สองสอง
ตรงตักน้ำอ่ะ
เอาอันนี้นี่เลี้ยงเลี้ยงมัดทิ้งเองมัดทิ้ง
แต่เราจะเอาน้ำจากไหนมาเติมตรงเนี้ย กรอกน้ำ
ไม่ใช่เดี๋ยวน้ำนี่เอาเอานี่มัดทิ้งก่อนเองเอาเอาเนี่ยล็อกทิ้ง
เอ้ยเอ้ยวัว
ล็อกตรงนี้
วัว วัว
อันนี้ดูดในน้ำเลย
เออ
อยู่ในน้ำนี่เองไม่กลัว
แล้วสายออกอ่ะ
ต้องผมเข้าไป
เราเข้าไปมีแหวนแล้วปะ
โอ้ย ว่าว่า
ใครจะโดน
ไปทางโน้นเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ต้องเย็นเย็นก่อนอยู่ที่สวน
แม่ครับมาดีดิ
ไอ้โบ๊ทเอาไอ้นั้นล็อกไปก่อนเนี่ย อยู่สวนอยู่สวนเดี๋ยวเย็นก็ส่ง โอเค
มันขาดออกปะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แหวนรัดเป็นอย่างนี้แล้ววะ
เออเป็นแค่เล่นเนาะ
ว่าร้อน น้ำสูง
ล้นมันล้นปะ
น้ำสูง
มันล้นจากตัว
เอาน้ำเอาน้ำน้ำ
มันล้นจากตัวแบบไม่ว่าเรื่อง
เก็บตุ๊กแกนะ
ได้ได้
จานเข้ามา
ถ้าผมอยากนอน
อ่ะ
เฮ้ย
ทำไมไม่เอาอันดีมา ไม่ใช่มันจะไปน็อตเอา
พี่ว่าใช้สองมือเลย
ด้วย ลง
เห็นไหม
นี่ปลาซื้อมาแล้วเส้นเนี้ย
อืมพันป้า
เฮ้ยทำไมมันตรงนี้มันตึกตักตึกตักวะ มันหมุนได้เหรอ
ไหนเออ
ตอนไม่ไข่เนี่ย
ยังไม่ไข่ต้องไข่ล็อกให้ตึง
ไอ้นี่มันเป็นเครื่องเครื่องสตาร์ทมือหรือว่าสตาร์ทอะไรอ่ะ
สตาร์ทมือ มันต้องสตาร์ทมือเพราะว่ามันเป็นในนี่
อ่ะ
เขาอยาก
น้ำมัน
พี่ว่าแล้วแล้วแล้วมีไอ้นี่มาปะพิมพ์อ่ะ
ลงน้ำนี่ไงน้ำลงผม เขาอยากไป
ไม่เจอเนี่ย
ชิมโน่นโน่นในรางในในถังอะในถังอะ
เออ
เอ้าผมจะเอาลงน้ำนี่ใช่ป่ะ เอ้า
มาเกสมาเกสเดินไปหาคอกปลาช่อนกับกูปะ
เอาเอาเอาหน้าเอาเอาชิมล็อกเอายกมาทั้งถังเลยนะ
เอาลงน้ำไหนอะ
เกสเดินไปหาคอกปลาช่อนกับกูปะ
ลงน้ำเนี่ย
อันนี้อันเหรอ
ใช่ป่ะ
เออ
เขาให้ทำตรงอะไรนะ
ลงน้ำนี้ใช่ป่ะ
ไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ผ้าใบ
ใช่เหรอ อันนี้ใช่ป่ะ
ตรงผ้าใบใช้คู่เขาได้
ซื้อน้ำมันกี่บาทอ่ะ
โอ้ มันจะเที่ยวอ่ะ
เออเออเออ
ใช่เหรอ
เออ
แล้วก็ผมมาเยอะใช่ป่ะบางๆไม่เห็นใช่ป่ะ
มันสกปรก
ตอบมันถ้าปลาไม่ตอบมันมันก็ถามอยู่นะ
ป้า น้องแหวนอยู่ไหนอะแหวนหัวเนี้ย อ๋อ
อ่ะพ่อเนี่ยต้องซื้อมาตั้งหลายบาทนะเนี่ย
ไหน
ไกลๆที่
ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อย
แล้วมันลงไกลๆ
เอ้ยเบอร์เบอร์มันนะชิมมา
นี่ไม่ระเบิดดูได้
อะไร
แค่น้ำไหลแล้วป้า
อยู่อยู่ไกลๆกลัวระเบิด
เออมาเก๊ก็นั่งก็ได้นั่งไปกินนะ
เข้าไปได้เก็บ ไป ล็อก
นั่งไป เห็นแล้ววงแหวนมึงอะ
ไม่เบิกไม่ต้องเลย
เชือกพังแล้ว
ใช่ เรื่องเป็นรุ่นใหม่เรื่องเขาก็เรื่องนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้โห
ฮะ
แม่
ไม่ต้องกลัวไม่ระเบิด
นี่จะเอาดีเลย
เสียง ไม่กลัว
เดี๋ยวเอาถังใส่
ปลาช่อนวาวายังจับเลย
อืม
หนีเลยต้องไปจับที่ไหนแล้วเลย
อืม
นี่ถ้าจับแผ่นไม่ดีมันก็จะหลุด
เกก็ตู้ใจแล้วว่าแต่เมื่อกี้มัน
หลุดอ่ะ
หลุดแล้ว
กลัว
มันต้องขาย
เกกลัวเว้ย
วงแหวนทันสมัยเว้ยขนาดวงแหวนยังพัฒนาเลยมึงคิดดู
แต่มันกลัวเอง
เออขนาดขนาดวงแหวนยังพัฒนา
ประหยัด
ครับ
เฮ้ยแต่ทำอย่างนี้ดีนะมันมันลง
มันไม่ประหยัดนะมึง
ทำอะไรอะทำอะไรอะเอาอะไร
ร่องไง
เอาอะไรหมดนะ
มือไง
นี่ซากุไรปากนั้นทำไมไม่เอาอ่ะนะซากุไรดีๆมีต้องสองอัน
ก็ใช้มือหมุนไปก่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ แล้วมันยาวเกินไป
เอากรรไกรมาตัดดิเอากรรไกรมา
เสียแรง
แม่
โทษเลย นะเรียงยกหมุน ยกไปนี่ ยกฉายยกหายมึงยกไป ใช่ลงมา มาทางนี้ทางนี้
ใส่ลงไปในน้ำ
ไม่ต้องใส่ยาวบนไม่ต้องมาขึ้นมาบนนี้เลย
ตัวเครื่องมันไม่ต้องเอาลง
เออเออให้มันใส่ใส่แค่แค่จุ่มลงน้ำให้มา
แค่ใส่ลง
มา
เอาเอาไง
เอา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 นั่นแหละนั่นแหละลงไปลงไป
อย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
ต้องนี้เยอะตรง
เดี๋ยวมึงเปียกแล้วมึงลงไปแวกเลย
ยาวจัด
เอ็งเอ็งเอ็งลงไปเถอะ
โอ้ยคัน
ตาเหรอ โอ้ยลงไปเกิน
ไม่เสียงจากป้าตาเลยนะมันกลัว
จับไปจับไป
ปลาค้ำกับไอ้นี่ไหม
จับไปเออ
ป้าตาเลย
อ่ะ
ให้มันดึงเชือกดึงกัน
ป้าตี
ให้รถมันออกเขาออกได้แค่นี้พอ
ไม่ได้อยู่บนรถโคบา
เนี่ย
คนนี้อ่ะ
ยาวเกินด้วยเดี๋ยว
คนนี้คนแรกที่
แล้วไอ้นั่นมาทางนี้ไอ้นั่นโยนมาทางนี้
ป้า ป้าใส่ลงไปพาดท่าอย่างนี้ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้มะพร้าวโยนขึ้นมาบนนี้
ไอ้แขกลัว
ไอ้นั่นโยนออก
ไม่มีเสียง
เนี่ยน้ำไม่มา มาอยู่ มาเรื่อยๆ
ไม่กลัวแล้ว
ป้า
ไม่
แล้วเสียงไม่รู้
มันยาว
มาทางนี้ มึงจะไปหักศอกทำไม ไปทางนี้ เนี่ยเดี๋ยวลงไปนั่นมันหมดอ่ะ
เดี๋ยวสวิงหักอีก
มาช้า
สาหร่ายแม่งเยอะจัด
เป็นหานะ
อืม
เดี๋ยวเผื่อให้กงนะ กง
อ้าวเยอะ
ให้กงนะ
อย่าอย่ามาซื้อ
มีเพลงฟังอีกต่างหาก
เด็กทุกคนแตกต่าง
ปลาแล้วปลายสายมันจะสะบัดไหมเนี่ย
ใหม่ ที่สกัดโปรโปรตีนเหนือกว่าเดิมไปอีกขั้นเพิ่มสฟิงโกไมลิน
มันจะสะบัดเหรอไม่สะบัดไม่แรงหรอก
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Playlist
ดูคนเลี้ยงจับปลาแล้ว
เอาพี่ว่าส่งหัวใส่มา
อืมสวะอยู่ในกระท้อน โหสวะ
ที่จะเปิดอ่ะ แม่ดูดิ
สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า
ท้องจะ จะลงเห็นที่จะที่จะเปิดอ่ะ
ความรักสองเรา พี่ขอเอา หัวใจเดินทาง
มันแรงมันไอ้นั้นไปเนี่ย
เดินทาง
กูยังไม่เจอ
จากนามาข
บอส เองล็อกนี่
จะ
าย
แน่นไหมเนี่ย
บอกให้กงนะเนี่ย
แน่นตรงนี้ล็อกแน่นยัง
หวังว่าสักวัน
กงจะบอกให้กงนะ
เออเออเออ
ฝันเราคงเป็น
กลัว
ต้องไอ้ต้อง
จริง
มีไม้อันหนึ่งปัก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 ให้มันอ่ะ
ขอเอาแรงกายและใจมุ่งมั่น
ให้มันยึดไง
กูกลัวมันจะไม่ขึ้นอ่ะเนี่ย
เสีย เพื่อน้องทุกวันเข้าทำงานขายแรงแย่งชิง เหนื่อยกายก็ทนเพื่อคนรักจริง
ไปไปตรงนั้นดูนะ ที่จะไป
ขอเพียงยอดหญิงอย่าทิ้งพี่ไปกลางคัน
แม่จะไปตรงนั้น จะไปตรงนู้น
ความรู้ต่ำแรงงานก็
ที่จะไป
มันไหลออกแล้วเนี่ย
เอานี่แปะเอาเจ็ด
ราคา อดทนปนทุ
เอาเจ็ดนะ
ติดอยู่เนี่ย
กข์ เดินบุกเดินลุยทุกวัน
นี่ลูกยางติดอยู่
มีเชือกเส้นหนึ่งมั้ย
เปลี่ยนแรงเป็น
ไม่ได้อะจะเอาต้นมะพร้าว
เงินเผชิ
เอาเชือกเส้นหนึ่งอะ
ญกับความร้าวราน
ไม่มีอ่ะ
มันปิดไม่อยู่อ่ะบอส
จะไปให้ถึงความฝัน ฝันถึงงาน
ยังรั่วอยู่อ่ะรั่ว
วันแต่ง ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้างได้โปรดถนอมใจนาง
ไอ้ ไอ้เป็ดได้กันมาไอ้จุ๊บ
อย่าจืดจางระวังแก้ม แดง
โอ้
รัก
นี่น้ำมันหกอ่ะเนี่ย
อย่าให้ใครชิงตำแหน่ง
ทำไมน้ำมันมันเป็นสีนี้วะ
รักษาแก้มแดง
น้ำมัน
เนี่ย
รอคนขายแรงจะไปแต่งงาน
น้
เขียวหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมน้ำเยอะจังอะ
ให้ไอ้เหลืองมันกรอกให้เหลืองมันกรอกอีกอันนึง
กล้องน้ำขุ่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็รอนไปเลยนะเนี่ย
ความรู้ต่ำแรงงานก็ราคา
ไอ้เหลือง ไม่ใช่
อดทนปน
ว่าใช้ไม่ได้ด้วยเนี่ย
แต่มันไม่ระเบิดหรอ
บุก
ไม่ระเบิดหรอกนะ
ทุกวัน
กลัวระเบิดจริง
เปลี่ยนแรง
ติดแล้วติดแล้ว
ๆอ่ะดูดูอ่ะดูดูดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ความร้าวรานจะไปให ถึงความฝัน ฝันถึงงาน
โชกยางโชก
วันแต่ ง ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้างได้โปรดดวงใจ มาเถิดนาง
ดูได้ดูดูดีไหม
ออก
ออกไหม
ออก น้ำขึ้นแล้ว
ต้องกดให้จม
กดให้จมอ่ะ
ต้องกดให้จมกดให้จมนะ
น้ำมันยังมาไม่ถึงเลยอะ
จับดีจับดีจับดีจับ บอกไอ้นี่ก็ยาวเกินไป ไม่ออกหรอกเนี่ย
น้ำบอกแค่นั้นน่ะเหรอ
มันไม่แน่นเนี่ย